กราบ
กราบมาสอง
กราบ เออ
อันดับฝันดี บ่เห็นนางฟ้า บ่เห็นเทวดา นำของขวัญมาให้ ดีใจนอนไม่หลับ มาสู่คุณครูความโทษ
สาธุ
แม่ไม่อยากให้นอน
กราบ กราบสอง
กราบสอง
กราบสาม
กราบสาม
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.